สบายด
สบายดี
โดยอ่าเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อขออนุญาตถามชื่อเสียงหยังนามเพิ่นแหน่เด้อชื่อหยังน้อ
โดย
โดยชื่อตุ๊กตา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บ่อนบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวคำไพคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็ได้มาหาทางเอื้อยตุ๊กตาคนงามเนาะเพิ่นก็เป็นสาวแม่ฮ้างรุ่นใหญ่แน่พี่น้องเอ้ยยังจังใดที่ไปที่มาเนาะก็ยังบ่ทันได้ฮู้ก็บ่าวคำไพก็สิได้ชวนพี่ชวนน้องเฮาไปโอ้ไปลมนำทางเอื้อยเพิ่นเลยเนาะ
สบายด
สบายดี
โดย
โดย
อ่าเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อขออนุญาตถามชื่อเสียงหยังนามเพิ่นแหน่เด้อชื่อหยังน้อ
โดยชื่อตุ๊กตา
ตุ๊กตา
โดย
โดยอายุจักปีแล้วน้อ
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
โดย
อุ้ยบ่เชื่อดอก
แต่เพิ่นก็ยังงามอยู่เนาะสาวแก้ว
คือมางามคือยังหนุ่มอยู่ซะเนาะอ่าแต่กี้เฮาคิดว่าอายุประมาณสามสิบกว่านี่แหละ
ก็บ่หนุ่มเลย อืม สี่สิบ
เที่ยวมีสามสิบแปด
สี่แล้ว
โอ้เพราะว่าเฮาอันเห็นแต่ในคลิปช่องอื่นหั้นนะ
โดย
อ่าอยากเห็นตัวจริงเนาะก็บ่อยากเชื่อปานใดว่าซั่น
อืม
อ่าก็เคยแต่งงานมาแล้วบ่
เคยมีครอบครัวมาแล้วเทื่อหนึ่ง
โอ้อ่ามีลูกนำกันจักคน
มีลูกกันคนเดียวเด้ลูกชาย
คนเดียวโอ้
โดย
จักปีแล้วลูกชายน่ะ
แปดปี
แปดปี
โดย
อ่าเลิกลากับผัวแต่โดนน่ะบ่
ประมาณเก้าปี เก้าปีปลายนี่แหละ
เอ้าลูกได้แปดปี
โดย
อ้าวบัดบัดผัวนี่เลิกลาได้เก้าปี
เก้าปี
อ้าวเจ้าท้องก็ไผสวัสดี
แม่นบ่ บ่แม่น ลูกได้อัน ได้เก้าปีปลาย
โอ
โอ้ย เว้าไป้แหละ โทษเด้อ ลูกได้เก้าปีปลาย
โอ
เลิกลาได้แปดปีแล้ว
้ โอ้เพิ่น
แต่ว่าลูกอายุได้ปีปลาย โอ้ย โทษเด้อ
แม่นว่าสิว่าว่าเลิกลากับผัวได้เก้าปีปลาย
โดย
อ่ะลูกได้เก้าปีปลายเลิกลากับผัวได้แปดปีเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นสลับกันสิเพิ่นงงพี่น้องเอ้ย
โดย
งง
โดยอ่าเป็นอะไรจังว่าได้เลิกลากันซะ
เออ ผู้ไปหาเงินหาคำแล้วก็ไปลิ้นไปเที่ยวไปเอาแม่น้อยห้อยแม่ปลายนั่นแหละ
โอ้คือว่าเพิ่นติดสาว
โดยแม่น
อ่าทางเฮาก็รับบ่ได้
โดย
<laughs> รับบ่ได้ก็ต้องแยกทางกันอยู่เนาะ
โดย แม่นแหละ
อืมตั้งแต่เลิกกับลูกกับผัวเจ้าก็ยังบ่ได้เคยแต่งการแต่งงานจักเทื่อบ่
บ่ บ่ได้เอาผัวเลย
อ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวตลอดเลย
โดย แม่นแหละ
ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าต้องหาเงินเลี้ยงลูกผู้เดียว
แม่นแหละหาเงินเลี้ยงลูกผู้เดียว
อืมคุมื้อนี้เฮ็ดการเฮ็ดงานหยังซะ
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เรือนล้า
เอ้าหาเงินไสซะส่งลูกเรียนน่ะ
ๆ ก็บางทีก็มีพี่น้องป้องปายก็เขาเจ้าให้แล้วก็พอได้ซื้อกินมื้อวันนั่นแหละ
อืม คือว่าแหละเนาะอยู่บ้านเรามันบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ
โดยแม่นแหละ
จักสิไปเฮ็ดเวียกหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่คือทางเจ้านี่
ก็บ่ได้เฮ็ดนะแต่ว่ามีนาอยู่แต่ว่าให้เขาเจ้าเฮ็ด
อ๋อโดยโดยเอาเข้า
โดยเอาเข้าปีหนึ่งสิบซอบเพิ่นให้
อาอยู่นำเรือนนำกันจักคนนี่อยู่เรือนนี่มีกันจักคน
สามคนมีพ่อแล้วก็มีลูกแล้วก็มีข้อย
โอ้อยู่นำกันสามคน
โดย
แม่เพิ่นเด้ซะ
แม่น่ะเพิ่นก็บ่เข้าใจกับพ่อแล้วก็อยู่คนละเรือน
โอ
เพิ่นก็อยู่นำลูกชายแล้วก็
้ โดย
พ่อก็อยู่นำลูกสาวแบบนี้นะ
อืมคือว่าเพิ่นก็ปะกันแล้วก็ผู้หนึ่งอยู่นำลูกผู้หนึ่งผู้หนึ่งมาอยู่นำลูกผู้หนึ่ง
ก็คันสิว่าปะก็บ่ได้ปะแบบบ่เข้าใจกันคนเฒ่าหั้นเด้
โอ คนเฒ่าต้องแยกบ่อนอยู่
โดย
<laughs> คนเฒ่าอยาก
คนเฒ่าแล้วก็ต้องแยกบ่อนอยู่หั้นนะ
แม่นคนเฒ่าอยากเอาใจยากหน่อยหนึ่ง
โดย
<laughs> ก็สิประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่าบางทีพูดคุยกันบ่เข้าใจกันภาษาคนเฒ่า
โดย
ว่าแล้วก็คนเฒ่าส่ำดอกเด็กน้อยเนาะ <laughs> อยากเอาใจยากแหน่หน่อยหนึ่งเด้คนเฒ่านี่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยก็คือว่าทางอ่าเรือนชานนี่เฮ็ดตั้งแต่แก่อ่าตอนใดซะนี่น่ะ
เรือนนี่บ่เฮ็ดตั้งแต่บ่ทันมีครอบครัว
อ๋อแต่กี้เจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ไส
ไปเฮ็ดงานอยู่สวรรค์ไปอยู่ร้านอาหารแบบครัวกินแม่นหยังเนี่ยอยู่ร้านอาหารเด้เป็นแม่ครัวโดย
โอ้เป็นแม่ครัว
เก็บสิบเก็บสาวแล้วก็พอได้มาเฮ็ดเรือนนี่เด้
อืม อ๋อแล้วแล้วก่อนแต่งงานอีก
โดย
อ๋อพี่น้องเนาะเพิ่นก็สู้ซนเพื่อสิได้เรือนก็บ่แม่นง่ายแล้วก็ไล่มาแล้วก็เอาลูกเอาผัวมาอยู่ก็บ่เป็นครอบเป็นครัวซ้ำ
โดย โดย
<laughs> บัดนี้ต่อไปนี่ก็แต่เลิกกับลูกกับผัวก็ยังบ่ได้เอาผัวหรือว่าเจ้าเลือกบ่หรือว่าจั่งใด
ก็บ่เลิกที่ว่าอยากได้แบบคนมาดูแลเราได้หั้นนะแบบนี้หั้นนะ
อืม
แต่ว่าคันสิเอาลูกเอาผัวที่ว่าพร้อมกันเฮ็ดพร้อมกันหาก็สิว่ามันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าหนึ่งมาก็ย้านแบบ อื้อ บ่เข้าใจกันหั้นนะ
ย้านเพิ่นมีเมียน้อยคือเก่า
โดยแม่น
<laughs>
เพราะว่าแต่แต่ผู้หลังน่ะก็เพราะว่าเขามาอยู่นำเราเขาก็บ่ได้มีหยังใด
อ๋อ
มีแต่เขามีแต่โตเขาหั้นแหละมาอยู่นำเราหั้นนะ
โดยๆ
บัดนี้แหละมาอยู่นำเราก็ย้านสมมุติว่าเอากันมาก็ย้านคือผู้เก่าอีกหั้นนะ แล้วก็เลยบ่เอาบ่สร้างครอบครัว
<laughs> โอ้แต่ตอนนี้ได้คิดจั่งใดจั่งออกมาเปิดใจแบบนี้
ก็คิดว่าผู้ที่ดูแลเราได้หั้นแหละ
คือว่าอยู่มาโดนแล้วเนาะ
โดยแต่ว่าอยู่มาโดนแล้ว อยากได้ผู้คนที่ดูแลเราได้หั้นนะ
เข้าใจกัน
โดย
แล้วก็บ่นอกใจบ่เจ้าชู้
โดย <laughs> แม่นแหละ
<laughs> โดยคนที่เจ้าชู้นี่ถือว่าบ่เอาแล้วบัดนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> ถึงสิเป็นเมียใหญ่ก็บ่เอาเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยก็เฮาก็มาโอ้มาลมนำทางเอื้อยเพิ่นอ่าแต่ว่าเพิ่นเป็นแม่ฮ้างตอนนี้เพิ่นก็อ่าอายุสี่สิบ สี่สิบสี่แล้ว
สี่สิบสี่
โดยตอนนี้ก็ขาดหัวหน้าผู้นำครอบครัวเนาะ
โดย
โดยต้องการคนที่มาดูแลหัวใจแล้วก็มาสร้างมาสาภายในครอบครัวเฮาต่อ
โดย
โดยมาดูแลครอบครัวแน่เนาะ โดยถ้าว่ามีคนตอนนี้มีคนมามักมาฮักทางเอื้อยนี่เอื้อยก็สิพร้อมมาเปิดใจให้เพิ่นอยู่บ่
ก็ดูใจกันไปซะก่อน
อืม
ลมกันไปซะก่อนหั้นนะ
ก็
แต่ว่าเห็นกันปึ๊บสิเอากันปั๊บโอ้ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าดูใจกันไปเรื่อยๆซะก่อน
โดยโดยเอื้อยกะว่าอายุประมาณส่ำใดจั่งสิคุยนำเพิ่นได้เนาะ
ประมาณห้าสิบปลาย
ห้าสิบปลาย
โดย
ไปขึ้นไปเนาะ
ห้าสิบปลายขึ้นไปพี่น้องแต่ว่าลดลงเฮากลัวเฮาก็บ่เอาอีก
ย้านบ่เข้าใจกันหั้นนะ
อ๋อ
ที่ว่ามักอายุแก่ก่อนเฮา
อืมแนวใดจั่งว่าอ่าอยากได้อายุหลายกว่าเฮาซะ
หนึ่งมาเขาก็บางทีเขาก็แพงเฮาหั้นนะ สองมาแล้วบางทีเพิ่นบ่ลิ้นแซ่พันซาวเด้ ของอายุเพิ่นก็แก่แล้ว
โอ้โดยโดยก็คือว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วเพิ่นอาจสิบ่มีเด็กมีน้อยเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดยเพิ่นอาจสิฮักแต่เฮาคนเดียว
โดย
อ่าทางเอื้อยเพิ่นก็พร้อมที่จะอ่าสร้างครอบครัวนำอยู่ถ้าแบบนี้เนาะ
โดย
ทางเพิ่นอาจสิรู้ดีในฐานะครอบครัวว่าซั่นซะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หนึ่งแล้วเนาะ
โดยแม่นแหละ
อืมอ่าลืมถามเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
โดยกินแล้วไปกินป่าอยู่ อยู่พู้นอยู่บ้านห้วยเมา
อ๋อกินอยู่หนองได้แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บ <laughs> หลายคนกินนำกันเด้
แม่นการชุมนุมเนาะ
โดย
โดยก็คือว่าอืมจักข้อยสิถาม
โอเคอ้าวก็คือว่าอันไปกินปลาไปกินหน้าไปกินหน้าพี่น้องบ่หรือว่าหน้าไผ
บ่แบบรู้จักกัน
โอ้แบบรู้จักกันน่ะเพิ่นเพิ่นมาโทรโทรมาให้ไปกินนำบ่
โดย
โอ
แต่ว่าไป้ก็บ่ได้มีผู้ชายดอกมีแต่ผู้หญิงประมาณสี่คนห้าคนนี่แหละ
เอาเอ้าบ่มีผู้ชายไผตึกให้อะ
เจ้าของน้องกับเจ้าหั้นแหล้ว
โอ้
ก็มีก็
เจ้าของน้องป่าและตึกให้
อื
โดยโดย
มโดย
ก็มีก็เป็นเจ้าของก็มีแต่ผู้ชายนำคนนำใดเนาะ
แม่นมีแต่ผัวเจ้าของอันที่น้องป่าหั้นเด้
โดยโอ้ก็ไปหลายคนก็ม่วนแหน่เนาะไปกินอยู่พุ่นน่ะ
โดยก็ม่วนอยู่ไปสี่ห้าคนนะ
กินข้าวปลาเนาะ
กิน
ไปกินข้าวป่าเด้ธรรมชาติแบบชิลๆนะ
กินกินพาข้าวสามัคคีเนาะ
โดย
ก็
อืม
ม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย
คือว่าเอื้อยนี่ได้เปิดอ่าใจมาได้ละโดนแล้วบ่
บ่ได้โดนประมาณสามมื้อสี่มื้อมื้อนี้แหละ
โอ้ก็มีอ่ามีคนโทรเข้ามาหาแล้วบ่
ก็บ่มี
เอ้า
มีอยู่หักแต่ว่าแบบอืม <laughs> เพิ่นก็ลมลิ้นลมหัวไปซื่อๆหั้นแหละก็บ่ได้ว่าว่าสิแบบเออจริงใจบ่สิมักสิฮักบ่หั้นนะ
โอ้ โอ้ยังบ่ถึงขั้นว่าอันเป็นชู้เป็นแฟนเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดยเพราะว่าอีกอย่างก็หาก็เปิดได้สามสี่มื้อเนาะ
โดย
แล้วก็ทางเอื้อยนี่เปิดอ่าใจแบบนี้ก็พร้อมสิแจกเฟซแจก LINE อยู่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ก็พร้อมอยู่
โดยก็คือว่าเนาะถ้าบ่แจกเฟซแจก LINE จั่งใดเพิ่นสิว่าอ้าแนวใดจั่งว่าบ่อั่นนั่นว่ะเนาะแนวใดจั่งว่าเปิดใจว่าซั้นน่ะ
โดย
<laughs> ทางเอื้อยก็ดิ้น LINE อยู่บ่
โดยเล่นอยู่เฟซหลาย
โอ้โดย
เอ้ยๆๆๆมายอด
เดี๋ยวเราทางเราก็ <laughs> สิขออนุญาตอ่าเอาหน้าหลังไมค์เนาะ
โดยเอาหลังไมค์
โดย เพราะว่าหน้าไมค์นี่เพิ่นบ่สะดวกให้พี่น้องเอ้ยก็ขออนุญาตเอาหลังไมค์ถ้าไผสนใจหรือว่าอยากติดต่อเข้ามาหาทางอ่าทางเอื้อยตุ๊กตุ๊กตาบ่
โดย โดย
ทางเอื้อยตุ๊กตาก็ติดต่อเข้ามาทางทีมงานของเราได้เด้อเนาะทางเราพร้อมสิเป็นสะพานรักให้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางเพิ่นก็กำลังขาดหัวหน้าครอบครัวอ่าทางเรือนทางซานเพิ่นก็ใหญ่อยู่เนาะก็พออยู่พอกินอยู่แต่ว่าขาดแต่อย่างเดียว
ก็ส่ำบ้านส่ำเมือง
โดยขาดอย่างเดียวก็คือบ่มีคนมาดูแลหัวใจ
โดย
<laughs> เออ
การนอนหนาวมาหลายปีแล้วเนาะ
แม่
โดย
เพิ่นก็ดี ตอนนี้ก็
แต่ว่าขาดหลายอันใด หนึ่งมา อืม รถจักรขี่ก็บ่มี หยังก็บ่มีหั้นนะ
โอ
โอ
เพราะว่าเงิน้ใช้ก็ขาดๆเขินๆแบบนี้หั้นนะ
้ ขาดหลายอย่างอยู่เนาะ
โดยโดยโดย
โดย
เพราะว่าใหญ่ก็ใหญ่แต่เรือน
โดย ใหญ่แต่เรือนก็สร้างมาแต่กี้เนาะ
แม่น
สร้างมาแต่บ่ทันได้ครอบครัวพู้นนะ
โดย
โอ้โดยโดยโดยมันก็แต่เรายังเป็นสาวพู้นเนาะ
โดยแม่นแหละ
บัดนี้เราก็เป็นครอบเป็นครัวแล้วอีกอย่างครอบครัวเราก็ได้แตกอันแยกกันเลยเนาะ
โดยแต่กี้ก็มีอยู่รถขี่ก็เพราะว่าเลิกลากันไปแล้วก็แบบเราบ่มีคนที่ว่าแบบดูแลใจใจเราหั้นนะ
ไปคนละทางแล้ว
เพราะว่าบัดนี้แล้วก็ขายสู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงลูกเด้
อืม โอ
พ่อเป็น้แม่เลี้ยงเดี่ยวเด้
แม่นๆๆเพราะว่าเราบ่ได้หาหยังเนาะ
แม่น
เราก็ต้องขายแล้วก็มาเลี้ยงลูกอืมถามว่าการเลี้ยงลูกนี่แม่เลี้ยงเดี่ยวท้ออยู่บ่
ฮะ
ท้ออยู่บ่เลี้ยงลูกคนเดียวกะ
เออ
การเลี้ยงลูกคนเดียวก็อ่าท้อหรือว่าอันนั้นแหละเนาะเพราะว่า
ท้ออยู่
โดยเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เคยมีเนาะแล้วก็มาบัดนี้เราก็ต้องได้ขายเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแม่นบ่สิ่งที่เคยมีก็ขายไปแล้วก็บ่มีอืมเพราะว่าถ้าเราบ่ขายเราก็จักสิเอาหยังเลี้ยงพ่อกับลูกเนาะอาพ่อแม่พี่น้องเนาะอีโตนเพิ่น เพิ่นก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มาตั้งว่าแปดปี โดยจนว่าบ่มีว่าซั่นซะ อุ๊ย <laughs> จนว่าบ่มีเพิ่นว่าเมื่อก่อนเพิ่นก็เคยมีอยู่รถจักรก็จนได้ขาย เพราะว่าการเลี้ยงลูกเด้
โดย
เราก็บ่ได้ไปหาหยังเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
โดย
บ่ได้ไปหาเงินหาคำทางใด ก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวสู้แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้เคยท้าวทาวมาหาลูกจักเทื่อบ่ผู้เป็นพ่อโอ้เนาะแบบบ่ได้อ่า
โดย บ่
บ่ได้ติดต่อบ่ได้ติดต่อมาเลยเนาะ
ติดต่อกันเลย เพิ่นเป็นคนบ้านใดเอ่ย
คนอยู่ไกลใด
อ๋อ
อยู่พู้นอยู่ทางเวียงพู้นน่ะ
อืมจำพ่อเพิ่นจั่งบ่ติดต่อหาลูกเนาะถ้าใกล้อาจจะติดต่อมาก็มี
อืม
แต่นี่มันก็ไกล
พอติดต่อหาลูกแล้วก็บ่ส่งบ่ยื่น
อืมบ่ได้ส่งยืนเลยอ่าเพิ่นก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคนเดียว
โดย
อาจจะท้อแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ แต่ก็ต้องสู้ สู้เพื่อลูกแล้วก็เพื่อพ่อ
โดย
โดยเพิ่นก็อ่าเว้ามากะอ่ะจนแค้นเนาะ
อืม
จนว่าน้ำตายังออกพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคิดไปความลำบากเนาะ
โดย
คิดตอนที่ว่าเราเคยสร้างสากับลูกกับผัว
โดย
บัดสิ่งที่เคยไล่มาแล้ว บัดอ่า บัดพอเราเลิกลากับผัวเราไปแล้วบัดเราบัดบ่มีเนาะ
อืม
เราจำเป็นต้องได้ขาย
แต่กี้ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีได้ เราพอพอมีส่ำบ้านส่ำเมืองหั้นนะ
อืม โดย
บัดหลังจากนั้นแหละ คือว่าหั้นแหละผัวก็ที่ว่าเพิ่นมาหาเราก็บ่ บ่ได้มีหยังเนาะ
โดย
มีเท่าโตหั้นน่ะ
แล้วก็เราก็พากันมาสร้างสาขึ้นใหม่
โดย แล้วก็มาก็ส่ำเว้าแล้วก็มา
โดย
มาตั๋วมาต้มก็แม่นเงินคำบ่หรือหยัง
อืม
แต่กี้ก็มีเงินมีคำแหละ
โดย อยู่เอาอยู่นำกันจักปีซะ
ประมาณเจ็ดปีแหละ
อ้าอยู่จนได้เจ็ดปีเนาะ
อืม แต่กี้เงินคำก็มี มีใส่เอาทองนาคมีแม่นหยังแหละ มีเงินมีคำใด
โดย
บัดแล้วเรามาตั๋วมาต้มมาหยังแหละ ตั๋วต้มเอาของเรานี่แหละ เว้าแบบนี้โลด
อ๋อแม่นแบบว่าเว้าคือแบบว่า
เงินคำแม่นหยังก็ทุกสิ่งทุกอย่างแต่กี้มีส่ำบ้านส่ำเมืองใด
โดย
โดย คือแบบว่ามานี่คือหวังคือบ่มักบ่ฮักเราเนาะ
โดย
คืออยากมาแค่เห็นปอกลอกว่าซั่นซะ
โดย แม่น
โดยพอรู้ว่าเราเบิดโตแล้ว
โดย
เพิ่นก็ออกห่างเลยเนาะ
โดย แล้วก็ไปป่าเฮาหั้นน่ะ
อืม อ๋อโดยๆๆ
ไปเอาเมียน้อยห้อยเมียปลายไปเล่นแซ่ผ่านเซาไปนำเห็นก็นำมาก็บ่มาได้
โอ
อื้ม
มีแต่ปฏิเสธอย่างเดียว
อือ มีแต่ปฏิเสธอย่างเดียวว่าเออบ่มาบ่กลับ บัดนี้แล้วอดบ่ได้แหล้วเนาะเงินค้ำก็หมดแล้ว
แม่น
แล้วก็เออทางไผทางมันแล้วก็หนี้ทางไผทางมันก็บอกให้เราไป ว่าขออนุญาตเงินค่าดองยังบ่เอาจักกีบ
อืม โอ
คันเทื่อมัน้เป็นแบบนี้แล้วก็เออ ให้เราไป
โดยเพิ่นมักทางนั้นก็ให้เพิ่นไปทางนั้นเนาะ
โดยแม่น
เพราะว่าเราอยู่ไปเราก็บ่มีเงินให้เพิ่นแล้ว อืม ถ้าอยู่ไปอีกแฮ่งสิเบิดหลายกว่าหั้นอีก
โดยแม่นแหละ
อ่า
เพราะว่าเขากับค่อยว่าเป็นนักเลงมาก่อนน่ะนักเลงนักล่าหั้นแหละสิแม่นแบบนั้นบ่จัก
โดย
แม่น
ส่วนหลายคนแถวนั้นมันเป็นแบบนั้นแหละ
นักล่าผู้หญิงเด้พี่น้องเอ้ย
โดยแม่น
<laughs> นักล่ากับนักล่าผู้หญิงพี่น้องเอ้ย
แต่กี้เคยมีเงินมีคำได้แถวบ้านพีนนี่ก็ว่า ผู้หนึ่งแหละ
โอ้
มีเงินมีคำหั้นน่ะ
โดย
บัดแล้วหลังจากผัวมาอยู่นำแล้วก็
ก็มีแต่คุยแต่เห็นเนาะ
มีแต่กุดแต่เฮียนนับมื้อนับเว็น เงินคำหยังก็เอาไปขายกินเป็นเพชรเป็นพลอยหยังก็ไปขาย
โอ้
ได้
โดย
หรือว่าสาเหตุนี้บ่ที่ว่าทำให้ทางเอื้อยเพิ่นบ่อยากมีครอบครัวเนาะ คิดจนฮอดได้เจ็ดแปดปี
โดยแม่น
เพราะว่าเพิ่น
อ่าคันว่าสิเปิดใจหาอั่นแบบว่าคนรู้ใจก็ย้านเป็นแบบอย่างเก่าสาวแก้ว
โดยแม่นแหละ
แม่น
ย้านซ้ำรอยเก่านะ
โดย
เพิ่นก็ต้องคิดเบิ่งก่อน
เพราะว่าเพิ่นก็เคยมีประวัติแล้ว
เคยมีประวัติมาก่อนเด้
โดย
อืม อันนี้ก่อน
แล้วก็จั่งได้อยู่ไปหั้นนะ
แม่น ก่อนเพิ่นสิออกมาเปิดใจก็สิคือสิคิดหนักหลายเติบเนาะ คิดว่าโอ้
คิดหนัก
ถ้าอ่า อยู่ไปแบบซี้บ่มีผู้พาผู้นำในครอบครัวนี่ก็สิยากแหน่ว่าซั้นใด เพิ่นสิคิดเพิ่นจั่ง
โดย
โดย
ออกมาเปิดใจหาคนคุยแบบว่าคนคุยแหน่กับอยากได้คนมาสร้างครอบครัวแต่ว่าคุยก็ต้องคุยไปโดนโดนอีกก่อน
โดยแม่นแหละ
ต้องศึกษาใจกันไปก่อนเนาะ
ที่ว่าผู้
แม่น
คันว่าเห็นปุ๊บเอาปั๊บก็
ดูแลใจเราได้ผู้เบิ่งแยงเราได้
โดย
คันว่าสิมาแบบย้านแบบคือเก่าหั้นนะ
โดยโดย
ก็
จั่งจั่งว่ามักอายุเอออายุแก่อายุห้าสิบปลายขึ้นไป
โดย
ห้าสิบหกสิบก็
อัน ขออนุญาตถามตืมเด้อ
โดย
อันผัวเก่าเจ้าอายุอายุน้อยรุ่นเอื้อยบ่
ก็ลื่นเป็นปีสองปีเขาลื่นเด้ เขา
โอ้ เขารุ่นเอื้อยอีกเนาะ
เขาลื่นเอื้อยโดย
แต่ก็เพิ่นคือช่วงสิเป็นนักล่าผู้หญิง
แต่ว่าเป็นคนเป็นคนเจ้าชู้นะว่าแบบ
โดย
แม่น
นี้นะ
โดย
แม่น บัดนี้ถ้าเพิ่นคบเพิ่นก็สิเอาอยู่ประมาณห้าหกสิบขึ้นไป มันก็เพิ่นก็สิแก่โตแล้วอาจสิบ่เจ้าชู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นอาจสิมีอันความคิด
โดย
หรือว่าเป็นมีอันภาวะมิติในการเป็นผู้นำเนาะ
แม่น โดยโดย
โดย
คันเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าเราอะนะ
โดยแม่นแหละ
โอ้ ทางเพิ่นก็สิเลือกคนคุยที่มีอายุหลายกว่าทางเอื้อยเพิ่น
โดย
คันว่าอายุน้อยก็ก็เพิ่นก็คุยไปเบิ่งก่อนเนาะ บางทีอายุน้อยอาจสิแบบความคิดใหญ่นะ
โดย
ก็มี
ก็มี
หั้นนะส่วนหลายก็
แม่น
บางทีก็อายุหลายบัดความคิดน้อยก็มี เราก็ต้องเบิ่งใจกันคุยกันไปเบิ่งก่อนเนาะเอื้อย
โดยแม่นแหละ
จั่งใดก็
คุยกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
โดย
คุยกันไปเรื่อยๆ
แม่น เพราะว่า
แต่ว่าคันเว้าได้สิอยากได้คนที่มาเบิ่งแยงเราได้หั้นนะดูแลเราได้
โดย มาเบิ่งแยงแล้วก็พร้อมที่จะรับในสถานะเราเป็นในปัจจุบันนี้เนาะ
โดย
คันว่ารักแต่แม่ก็บ่รักลูกก็ ถ้าเอื้อยเพิ่นสิว่าจั่งใดซะ
ก็เป็นไปบ่ได้และก็อยู่นำกันบ่
โอ
แม่น้
ได้
โดย คันว่าฮักแม่ก็ต้องให้ฮักลูกนำเนาะ
โดย
ถ้าฮักแต่แม่ก็โอ้ถือว่าบ่เอาคือเก่าเด้อเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าเราก็อยากได้ผู้มาสร้างสา
เพราะว่า
โดย
เคยมีประวัติซ้ำรอยแล้วเด้
แหน่เนาะ
โดย
แม่นก็บ่อยากมีประวัติอีกเพิ่นว่า
แม่น
โดย
โดยนะก็ซั้นก็ทางเราก็โอ้ลมนำเอื้อยเพิ่นหลายเดะเฮาขออภัยเอ้ยเนาะบ่อันใต้
ก็ ถือว่าสมควรเนาะ
โดย
ทาง
ซั้นก็ทางเราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะก็ขอให้เอื้อยเพิ่น
โดยโดย
โดย
จงอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะ
โดยโดย
ขอให้เจอเนื้อคู่ไวๆ
โดยทางเราก็
โดย
โดย
สิรอลุ้นข่าวดีนำเนาะสาวแก้ว
แม่นก็รอลุ้นข่าวดีนำเอื้อยเพิ่
โดย
โดย
นโดยอ่ะสบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อ